โอ้
ชั่วโมงเต็ม
โอ้โห
ไปรอกันอยู่ครับไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับ
คือเป็นวันหยุดนะครับก็เลยมีเวลาไปล่วงหน้ากันเยอะๆ
ครับ หยุดได้ชมกีฬาดีๆทางช่องเจ็ดด้วยนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเปิดบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้แล้วครับต้องแก้นากาโอกะมาแล้วครับโอกาสเป็นของเรา สามเมตรอย่างเหนียวครับ
ไม่ได้เซตอีกครับ มือซ้ายนากาโอกะเอาครับไม่ต้องแย่งกันฟรีบอลครับปิยนุช
อุ้ยเกือบครับแม่
บอล บอลเกือบจะถึงตัวครับเป็นวันนานะครับเกือบจะถึงตัวแล้วรับได้อีกมาครับวันนา แต่ under นิ่งๆตีไปหลังก่อนโอ้โหแต้มนี้สู้กันนานครับแรลลี่กันหยอดรองเอาแล้วครับได้แต้มนิ่งๆแล้วให้ขึ้น
นี่
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
งัดมายังเหนียวยังเหนียวครับญี่ปุ่น
อีกครั้งดูครับอีกครั้งให้ใคร ไปที่หัวเสาครับวิรวัน
อ้าว
โอ้โหยังอยู่ตอนนี้เลือกให้ใครครับดูครับให้ หยอด
โดนปลายมือเอาแล้วครับ
เขาก็ต้องแก้เหมือนกันโอ้โห
โอ้โห แต้มนี้เป็นนาทีแล้วครับ เอาหยอด
ตีหยอดอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหเขาตีปั่นนะครับ
ตีแป๊กครับ
เขาตีปั่นนะครับ
เดี๋ยวดูครับ
โอ้โหตีแบบปั่นตีเหมือนจะตีแรงแล้วปั่นให้หยอดเดี๋ยวดูครับนี่ครับดู นั่นแหละครับ
โอ้โหนี่ฝีมือเลยครับ
เดี๋ยวดูครับนี่ครับดู นั่นแหละครับ
โอ้โหนี่ฝีมือเลยครับ
ตีลงในตัวนั้นถลำหลุดออกไปนะครับแล้วตีให้ปั่นข้ามมาเหมือนยิงไซด์โค้งทำนองนั้น